ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วครับ อยู่อันห้องเข้มเนาะ ใกล้ๆน้ำซี่แหละครับพี่น้อง น้ำขึ้นครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่นี่แหละ ก็เลยว่าสิลองเอาเบิ่งแต่ตอนนี้มันก็ประมาณบ่ายสี่หน่อยๆหนึ่งเด้ แดดแดดพี่น้อง แต่สิยกจะข้าวอยู่ดอกแต่สิได้ทายยามใด ยกเบิ่งป่าจะข้าวก่อนนะ อุปกรณ์เอามากับสองเส้นเคิงพี่น้อง ด่างสองเส้นเคิงกับขาสะดุ้งแปดศอกคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าด่างก็ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิได้เปลี่ยนแล้ว หาเงินซื้อก่อนเด้อ เอาทะลุกันเลยครับพี่น้อง นี่ลองเดียว ฮะ
กับร่อง ข้างกอไผ่
นี่ลองเดียวนึง อุ้ยแต่ว่าหญ้าคือหลาย
ลองเบิ่งซะก่อน
มันหญ้าหลาย ลงใส่แล้วพี่น้อง หญ้ามันหลายไง คุณ
มันต้องไปนั่น
โอ้ยอันนี้บ่ต้องเอามาดอกถือไว้เลยผมสิได้ย่างไปอยู่เรื่อยๆเฮ้ย
ยกทำไม
ปลายังล่ะพี่น้อง
ว้าว
ได้เสย แห้งห่าวแล้ว ปลาสร้อย
เอาไปเอาไป
อุ้ยคือแดดแท้ ทางพุ่นก็ไปใกล้เขาเจ้าบ่ได้ เสียงลิขสิทธิ์แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย ให้เขาไปใกล้ๆพุ่นให้สิหลายพุ่นมองหันทั้งหลายได้ไปบ่
บ่ไปดอก
ยังไปหนีข้าวเนาะ มันสิถือตะบาดเลย
อืม
สังเกตเบิ่งโลดจังซี่มันสิถือตะบาดแล้วมองพุ่นได้บ่พุ่น
มันเลิก
บ่ สี่โมงหน่อยๆสี่โมงครึ่ง ที่ข้ามกอไผ่ไปจั่งใดล่ะบัดนี้ รอดไปนี่เด้อบัดนี้ได้อยู่เด้อเนาะ
อุ๊ย อิหยังโดดหั้น
นี่หยัง
อุ๊ย ตัวน้อย
มันคือฮู้โซโบ อืออย่าว่าหยังว่าอย่าฟ้าว
บ่แดด
แดดอีหลี อุ้ยแต่ว่าทางนี้ดีดี สะท้อนแสงวะ
สะท้อน
ยกแค่บาทสองบาทครับพี่น้องแดดคัก มันก็สี่โมงกว่าหนึ่งเนาะ
อืม มีบ่ ปลามันทันได้ลงมา ขึ้นมากินหญ้า
พูดนะจบจบอยู่ไส อยู่ในอุ้มพุ่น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 
บู๊
หาบ่
อืม
พักจะข้าวพักจะข้าวแดด
โอ้ยตื้นเกินไปบ่นี่
อืม เอาไม่ยังล่ะ ปลาโดด
ตื้นเกินไปบ่
ปลามันโดด เอาไม่ยัง
อิหยังอะ <laughs> บ่แม่นปลาโลด
ว่ามันปลาโหลดฮะ
<laughs>
มึงก็ตื่นเบิด มันท่านได้เรียนมั้งป่า
อืมมันทันได้แล่นอยู่ มาไวโพด ไปหาตึกหม้องร่มๆก่อนไป
เราไปตึกน้ำนี่แหละ ค่ำๆเนาะจังสิแล่นเนาะ
อืม ค่ำๆเราจั่งถ่ายนะพี่น้อง ตอนนี้คือมันปลามันทันได้แล่น อู้ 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 ตัวหนึ่งอยู่เด้อ ปลาสร้อยใหญ่ ปลาสร้อยใหญ่ ปลาสร้อยใหญ่
มันกล้าต่อตัว
เออ
ฮะคุณหนู
บ่รู้คือกัน บ่แน่ใจ
อืม
เอ้า
เอาขึ้นบ่ได้
ลองเบิ่งจักเที่ยบาด เออ มันเป็นกึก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 ว่ะ เออว่ะ เอาเดี๋ยวเราจั่งอั่นหาหม้องก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งครับ เอาพี่น้องมาลุ้นกันต่อ
คำคำมันสิแล่นบ่
ค่ำค่ำสิแล่นบ่
มาไกลเขาเจ้ามาเมียมหลายคนหรอกเขาเจ้าว่าทายไก่เขาเจ้าบ่เห็น
เอาบ่ได้ไกลเดะนี่
เขาเจ้าบ่เห็นป่าเขาเจ้าบ่เห็นอีหยัง
เห็นคือกันนี่ล่ะ
บ่อนบ่ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปได้ได้ได้ สายรายงานไหน
อู้ ทวนทวนเด้อ
ทำแล้วมันสิแล่นให้บ่ล่ะโอ้ ทำคำมันสิแล่นขอบอยู่เป็นหยัง สิเมียง่ายบ่เฮา อยู่ยาวอยู่เด้ลงมาพี่ลงมาพี่ เขาเจ้าสิว่าเออเขาเจ้าสิว่าลงมา
โอ๊ย หัวคนก็ขาดตั่ว
หาต้องบ่
เออ
ตอนแรกๆมาแดดคักเนาะ แดดบักคักสี่โมงครึ่งสิห้าโมงแล้วตอนนี้บ่แม่นสิหกโมงแล้วไปนี่หกโมงไปใกล้แล้วมั้งเนาะ
บ่รู้ บ่รู้คือกัน
จักหน่อยก็สิได้ยินเสียงปลาออดๆๆๆๆออดๆๆๆ เริ่มฮ้อน อืมแล่นกินหญ้าปลาอิหยังวะปลาน้อย
บัดมาถ่ายคือภูเขาล่ะพี่น้อง
มาที่แรกคือเขา
ว่าหั้นคือจุบจับจุบจับเอาอยู่
มันก็สิจั่งซี้ล่ะน้ำมันเวิ้งกว้างคือหยัง เวิ้นเราต้อง
พอถ่ายแล้วคือแหว่งแหว่งแหว่ง
เราก็ต้องซูมเอามันสิอยู่ซื่อใด
หึหึ
มีบ่
บ่มี
แล้วเขาเจ้าเปลี่ยนเหยื่อ เพิ่นไล่เปลี่ยนเหยื่อบ่
ใส่
เหยื่อปลาดุกนั่นเด้
แม่นปลาดุก
ปลาดุกนาน้อยจั่งซี้แหม
โดดจักเที่ยแหน่แม่ เอาทัน เออดีว่ามันสิแหว่งอีก
อุ๊ยปลาอีไทยพู้นเด้อ <laughs> เอาคือบ่เข้าจักเที่ยติ
อืม
<laughs> อุ๊ย
เอ้า โอ
ออกป่อง้ขาด
เนาะ
ปลาอีไทยอย่างดีพี่น้องเอ้ย
มันก็แฮ่งหายาก
โอ๊ยปลาอีไทยอย่าง ยังได้ยากยากอยู่ โอ๊ยใครสั่งแนวตักซะพี่น้องเสียดายเด้ นอนบ่หลับแล้วบัดนี้ อุตส่าห์ได้ปลาอยู่ไทย
อืม
ก็มันตัวเดียวเลยบ่ได้เอาแนวตัก
เอา
เนี่ย
บ่มีหยังบ่มีหยัง
แทนที่จะเอาแนวตักติ
เออ จะแม่นหยัง
ขาดเลยเบิ่ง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 ปลามันแล่นเข้าสนุก
เออ
สะดุ้งอันหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องทีมงานเตรียมไว้มันแล่นเข้าแล้วเออจังยกยามมื้อแลงก็ได้นั่นเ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 ด้
หึหึ หึหึ หึ
นี่นั่นเด้นั่นเด้มันมาแล้วมันมาแล้วหลุดซะ
หึ ปลาสร้อยปลาสร้อย
ซอย สวยใส่หัวแขน
อืม ปลาสร้อยปลาสร้อย
อืมอืมมาพี่
มันอยู่ในอุ่ม
เออมาพี่ออกมาให้บ่
เราสิได้ยกปลาน้ำแดงบ่นี่ คาดว่า
อืมน้ำแดงลงเพราะว่ามันเลยน้ำแดงมัน
<laughs> มันเลยน้ำแดงแล้วพี่น้องตอนนี้ มีบ่ มีบ่ ยกกันแน่
ได้แล้วบ่คือสิมาฟ้าวอยู่ปลามันเข้าแล้วเลยกระตา
จักแล้ว ปุ่นมันอยู่ในอุ่ม
นั่นเห็นบ่มันกำลังมาอุ้ยหือ <laughs> พี่น้องจ้วยอยู่นี่
อยู่ในอุ่มในอำพู้น
อีเพี้ยนเนี่ยนั่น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 อุ้ยหลายครับพี่น้องอยู่ในอุ่มตอดหยังกันนั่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 นอุ้ยหลายหลายเฮ็ดจั่งใดเนาะโอ้มันไล่ตอดหญ้าเพิ่นเห็นบ่
เออ อืม
เข้าไปหือ
บ่
หางหางมันสิเข้าจักหน่อยบ่หลายอยู่เดะมันหลายอยู่เดะพู้นๆๆๆอู้หญ้าตีงเต็มเลยออกก่อนแล้วบ่ออกก่อนแล้ววะ
มีบ่เห็น
อุ้ย
<laughs> อ้า
เอาปลาหลายหลายแฮ่งบ่เข้าพี่น้องเอ๋ยพู้นพู้นพู้นจนหญ้าตีงปะติโธ่
โอ้ ด่างใหญ่ เขาเจ้าใส่ด่างใหญ่ ปลาหยังสิมาถูกด่างพ่อใหญ่เลี้ยงบ่ ปลาดุกใหญ่ติ
เอาเข้าไป
จักแหล้ว
พี่น้องสิมาลุ้นระทึกแท้
หึหึหึ อิหยังตีง
อีหลีบ่
อิหยังตีง
ที่ไส
โอ๊ย
มาหาตัวเขาเจ้าน่ะ
สะดุ้งมันก็งับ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 อยู่เนาะ
อุ้ยปลาหลายๆยังบ่เข้าสะดุ้งจักตัวเต็มอ้อมข้างอ้อมแอม
สะดุ้งก็ตีงับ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 อยู่เนาะสิว่าจั่งใด
ค่าหญ้า
เอาบ่ บ่รู้เนาะ
ปลาหลายแฮ่งบ่มีอั่นปลาเข้า
มันต้องใส่เบ็ดเพียก อื้อ ใส่ขึ้นไปฮอดพู้น
ฮึๆๆห้องไหนห้อง
จักแหล้ว ลองเบิ่งซิ
ลองยามใดก็บ่ได้
พายุว่าสิเข้าก็บ่เห็นเข้า บ่มีวี่แววอิหยัง
ปลาหลายคักซะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อือ อือ อือ
เอ้ยเงือดๆ
เอ้า บัด อั่นบ่เข้าแหมพี่น้อง ว่าแม่นซุอั่นบ่ได้ถ่ายแหม
เออปลาหลายบ่เข้าจักตัวเลย
ว่าแม่นถูกซุบาทเอาโลด
พู้นอีตองใหญ่
อุ๊ย ปลาร้อง
อันนั้นล่ะมันเริ่มร้องแล้ว
เออ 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 พะนะ
เสียงจั่งซี้บ่แม่นปลากดเดะปลาอีเก้งปลาเปปลาเก้บ่คือน้องผักตบเนาะคันมันร้องนี่เอ้อ
<chuckles>
ร้องต่อกัน
อืม คือคนขี่มอไซค์นี่ล่ะพี่น้อง
อืม
มา มา <chuckles>
ถ้ามันเงียบก็เงียบไปถ้ามันขึ้นมาแอ้เอาแล้วเอาแล้วซิ่งแล้วซิ่งแล้วเถียกหัวคือหยังนี่ปลาอิหยังเอ้อปลาเต็มอุ่มว่าเขาจักหางนะ
ป๊าด ใส่ไว้ปานนี้ก็ยังบ่มีนะ
หือแง่สะดุ้งเข้าไปในอุ่มเลยบัดนี้
แหย่เข้าไปเกินไปหรือเปล่า
เออ แล้วสิฆ่าไม้ฆ่าต่อ
เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้องเอ้ย <chuckles>
น้ำขึ้นน้ำกำลัง
คลิปใดก็มีแต่เบิ่งแต่บรรยากาศเดี๋ยวนี้
บ่คลิปเด็ดๆก็มีอยู่เด้อ คุณแม่คุณแม่
อืม อืม อืม
โย่
มาแล้ว มาเด้อคนเอ้ย
ไปหลักเขามาอยู่ในอุ้ม คันบ่เขาอุ้มก็บ่ได้ อืมพุ่นแหมมองเบิ่งพุ่นคือเป็นตาหยด
ไปลองแล้วไม่ได้
มันทันได้ขึ้นครับมันขึ้นมันสิขึ้นครับ
อยู่นำหมู่นี้ล่ะ มันก็เข้ามาในอุ้มในหยังนี่ล่ะ
จังหวะนี่นะพุ่น
บ่อยู่หม้องหั้นดอก
พุ่น พุ่นไม่ยอมออกมาเลย
ได้ปลาขาวแหมไคเนาะ คือสิอยากหัว ขนาดสะดุ้งอยู่เทิงโคก อืม โอ้ย โดดออก แหย่เข้าไปเกินไปหรือเปล่า
<laughs> ก็ยังว่านี่
เออ ปลาตื่นออกเบิด
อ่า บ่มีช็อตเด็ดให้เบิ่งเลย พี่น้องเอ้ยช็อตเด็ดก็สิแบบละแมวกินปลาพุ่นแหล้วเนาะควักข้าง เบิ่งผลงานแล้วก็ให้แมวกินปลาให้เบิ่ง
อิหยัง
โอ้ยยังหาย
อย่าขาย
<laughs>
อิ
มัน
๊
มันมานำหาเรา
อย่าขายมาว่ะ
เออคือดีฮะ
อุ๊ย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 
ไปไทยตัวนี้มาอีกเลย ไปไทยมาอีกแล้วพี่น้องอุ้ยไปไทยอย่างคือไปไทยใคร
ปลาอีไทยนะจ๊ะ
เบิ่ง มันบ่แม่นไปไทยใครโลด ไทยหรือเปล่านี่
แม่นบ่ว่าแม่น
จากมันคือ
กิน กินหญ้าจนท้องไข่เปล่า
ไปไปไทยได้ว่า
บ้านเพิ่นคือมีฮอดปลานิลปลาหยัง บ้านเราคือบ่มีนำเพิ่นวะ
เฮ้ยเฮ้ย ตอง คุณเนี่ยไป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  อือบ่มาขอสะดุ้ง นั่นแอดแอดมาแล้วอีกแล้ว ไม่ยังบ่ค่อยหลายเนาะแอดแอด
อืม
แอนแหลกแล้วแล้วก็คนขวา แอนขอสนุกเดียวเรียบร้อย
ยกทำไม
เข้าแล้วบ่ ยายข่ายมาป่าบ่เข้าเลย
<laughs>
อันคุณก็ไปยก
เดี๋ยว
ดึกเกือบซะยายข่ายบ่เข้ายายข่ายมาป่าบ่เข้าเลยพี่น้อง
นั่ง นั่งโลดนั่น หาแนวมานั่ง
นางจังได๋ขี้เข็บอยู่ไสละตัวหนึงว่าหั่น
โอ้ยจะบ้าบ่
ผลทั้งก่อนทับแต่แต่ครูว่าสอนไปซิ่วหน่อยมันเด็กว่าได้กินบ่
<laughs> สั่นปลาแก้วเนาะยายเนาะ
นี่สอนได้อยู่นี่
ยังว่านี่
ไปไปเอาพะแยงมาไป
มันเตียมันขาด มันอยากสอนที่เดินนี่ ลากเห็นมันจะบ่ซัวหาหาที่เป็นไปซิ่วหน่อย ไปหมก
ข้อย เดี๋ยวข้อยสิยกอยู่ห้อง อั่นไปให้เจ้าดอก
โยกจังได
ให้น้ำมันบกก่อน
เออ
มันบ่มีแนวโยกเดี๋ยวยังไม่โยก
มี
มีบ่
สะดุ้งปลาซิวก็มี
นี่
เออ
ส่ำสิกิน
เอออยากรอด นั่น เอาปลาจะได้ไปแยงหาหาหนักก่อนที่ได้
ยก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วยาย
เฮ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หุ่นอยู่ในอุ้มเต็มอยู่ยายมันบ่ออกมาจักเที่ย
ก็ออกมา
อืมมันโพดเถอะเดะเดี๋ยวนี้
<laughs> เอาอีกจักบาทสองบาทเด้อพี่น้อง
เออถ้าเบิ่งผลงานพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำแมวเลยเขาสิยกต่ออยู่โอ้ยอายได้บ่ได้ผลงานให้เบิ่งบ่มี ช็อตเด็ดให้เบิ่งปานใดแหม
บ่มีซอสเด็ดซอสหยัง
ได้แน่ไปเลย
ได้แหน่อยู่ ตอนทันได้ถ่ายเนี่ยเข้าดีอยู่
เออ มันเป็นจั่งซั้น คนนี้ปิยะว่า ว่า คนนี้ปิยะว่าเจ้าว่าตึกเหนือป่าเขาที่ขังมันยังอยู่ มันแม่น ที่แรกแม่น
เอา จักบาทพี่น้องถ้าเบิ่งผลงานโอ้ยเนาะ
<laughs>
ปลาไปซิวเนาะ
ถูกว่ามาแล้ว
บึ้ย ตัวใหญ่แท้วะ <laughs>
บ่ค่อยเข้าเลยอ่ะ
เอาจะไปเบิ่งผลงานเด้อพี่น้อง
เอา สิยกต่ออีกจักหน่อยพี่น้องถ้าเบิ่งผลงาน
ครับ
ตอนนี้ก็ได้อยู่ดอกวางหีบสองหีบ
พู้นเด็กน้อยก็ได้ โอ้ย เอาให้พี่น้องเบิ่งทำไม
เอาเบิ่งผลงานกันพี่น้องแต่ว่า แยกไข่เอาไปแน่ละลิ้น ให้แยกไข่เอาไปปิ้งแน่ละ นอกนี้ก็สิให้ยายร่องก็ให้แมว
เดี๋ยวมาถ่าแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็สิให้ยายร่องเลยที่เรียกว่าสินี่ เอาเอาเอา อุ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาไว้ พาพี่น้องนี่แหละผลงานเอา กราบขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ตอนนั้นตอนแดดๆมันบ่อน บ่ได้ถ่ายปานใดก็เข้าดีอยู่ พอมาถ่ายมันตอนค่ำๆมันก็บ่แล่นมันแล่นแบบจังได๋ล่ะพี่น้องปลาปลามันเวิ้นแล้วแหมมันบ่ได้แล้ว มันไปทั่วไปทีบแล้วพี่น้อง เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่น้องบ๊ายบาย เอา ว่านหมดยัง